มูเลนะเอกโมลาเยวาป
ทองพุ่งขึ้นบนเลย
นะกุศลมูเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุศลา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโย
อื้อหือทองปลิวโอ้โห
ปุเร ชา ตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย
อันนี้ปิดทองหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่วัดทับบ่อใต้นะครับ
ญาณปัจจโยมาคปัจจโย
อันนี้เป็น
สัมปโย
พิธีใหญ่นะครับทาน
ตปัจจโย
ที่ ทำหลวงพ่อหลวงพ่อทันใจนะครับ
วิป โย ตปัจจโย
ตรงนี้นะครับ มีงานประจำปีทุกปีนะครับ
อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย